สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาตลาดนะคะ วันนี้มาตลาดนะคะ มาดูผักผลไม้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้มีองุ่นด้วย มีองุ่น ตลาดค้าประจำนะคะ โอ้โห มีผลไม้เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ มีผลไม้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเพื่อนๆได้รับชมนะคะ โอ้อันนี้เหมือนอะไรลูกอะไรคะ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีทางนี้ด้วยนะคะ ทางนี้ด้วยนะคะ โอ้โห แตงโมด้วย เอาอะไรดีเนาะเนี่ย ของเยอะมากเลยนะคะ ของเยอะมาก ตลาดเจ้าเดียวกันกับที่เคยซื้อวันเสาร์นะคะ ตลาดเจ้าเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาแตงโม <laughs> จะเอาแตงโมลูกนี้ แต่ไม่สามารถยกขึ้นได้มันหนัก <laughs> เห็นไหมคะ มือก็จะถ่ายวิดีโอ อีกมือนึงก็จะเอาแตงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะ Ik kom halen later.
Ik leg bij jouw fiets, ja.
ตั้มสูใช้เครดิตนะคะ มาตลาดวันนี้ ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา ลืมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนรู้จักใช้เครดิตนะคะ ยิ่งกว่าเมืองไทยอีก เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นร้านขายของพวกถุงเท้ารองเท้านะคะ ก็ประมาณนี้ตลาดเล็กๆนะคะ ที่ข้างๆหมู่บ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะ เอ้ย มาเจอที่ขากล้องแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อือหือ เจอแล้ว เจอแล้ว เห็นไหมคะ ที่เราสามารถไลฟ์สดหรือว่าอะไรได้นะคะ ตอนนี้เราก็ไม่สามารถจะดูได้นะคะ เพราะว่าลืมกระเป๋าตังค์ <laughs> แต่ก็สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ โอเค เห็นไหมคะ เนี่ย มีทุกอย่างเลยนี่แบบอะไรข้างบนนะคะ นี่ก็เป็นร้านขายที่กล้องวงจรอะไรหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ Maar wil vragen.
Zeker.
Ja, heb van me de smaak voor de fifi. Voor de long
Selfie stick.
Ja.
Ja.
Ja, maar wil kijken. ไม่มีตังค์นะคะ แต่ก็เข้าร้านเฉยเลยนะคะ
Ik heb er nog één.
Ja? Is hoe duur voor deze?
Is met €20 is die.
€20.
En is met Bluetooth.
Ja.
En dan met een afstandsbediening erbij.
Ja.
Een remote controle.
Oké.
Ja, en het is ook een tripod, dus je kan hem ook neerzetten.
Ja, ja.
Ja.
Ik begrijp het, maar ik vergeet het. <laughs> Portemonnee.
Ah, oké, is goed hoor.
Kan wel voor mij? Voor mijn vorige week.
Volgende week.
Ja.
Ja, zeker.
Ja?
Ik ben elke donderdag.
Opgesproken? Ja.
Elke donderdag ben ik hier.
Ja.
Ja.
Ja, ik ook van me kwam voor de maak ook. Ik vergeet de portemonnee.
Oh, dat kan gebeuren.
Ja?
<laughs>
Ik beloof hem, ik kom halen.
Geen probleem.
Ja, ik wens jullie zeer. Ja? โอเค มีการสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก่อนขเบิดนะ มาตลาด ลืมกระเป๋าตังค์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สั่งเซลฟี่เอาไว้แล้วนะคะ ก็ คนอาจจะเยอะนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สั่งเอาไว้แล้วนะคะ ก็นี่แหละคนเรา อ๋อมีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าหนัง เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นตลาดวันพฤหัสบดีนะคะ พฤหัสบดี นี่เห็นไหมคะ ก็ ประมาณนี้ตลาดนะคะ เขาก็แบบว่า มีเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ ก็หลังจากนั้นก็อาจจะไม่มีอีกนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูเริ่มจะใบไม้ผลิแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็จะอะไรของตัวเองอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะมาดูร้านดอกไม้นะคะ พาทุกคนมาดู มาชมร้านดอกไม้ดูเขาจัดสวยๆ เห็นไหมคะ โอ้ จัดสวยงามมากนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จัดเป็นช่อๆไว้นะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่า 15 ยูโร 10 บาทก็ 300 กว่า 400 กว่าบาทนะคะ 400 กว่าบาทนะคะ เกือบ 500 บาทนะคะ แต่ละช่อนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านขายดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ สวยงามมาก ตอนนี้ ดอกไม้ก็มีตลอดนะคะ เห็นไหมคะ ให้เพื่อนได้รับชมนะคะเนี่ย
Nou, over gewoon een water, dat gaat over €30 mevrouw.
เป็นช่อๆสวยงามมากนะคะ ร้านนี้เขาจะจัดเอาเฉพาะที่ว่าทำเป็นแจกันนะคะ ทำสำเร็จรูป คุณสามารถซื้อไปแล้วก็ไปจัดเองได้นะคะ แต่ว่าขอแนะนำนะคะ ขอแนะนำนะคะ ให้ทางร้านจัดให้จะดีกว่า เพราะมันจะได้ดูสวยงาม เห็นไหมคะเนี่ย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยสดงดงามดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่ก็เป็นร้านดอกไม้ที่ถามว่าแพงไหมไม่แพงนะคะ แต่ว่าดอกไม้เขาสดเขาสวย เวลาเขาจัดออกมาแล้วได้สวยงามมากนะคะนี่ ก็นี่เป็นตลาดเล็กๆนะคะ ของในหมู่บ้านแต่ก็ว่ามีทุกอย่างนะคะ
Kijk deze.
ดูแล้วมีความเพลิดเพลิน ดูเหมือนของปลอมนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่ของจริง ของจริงนะคะ สีสวยมากเลย เห็นไหมคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก เห็นไหมคะ เป็นสีสันที่ดูแล้วเก๋ไก๋ เห็นไหมคะ โอ้โห ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ ชอบเวลาเขาทำเสร็จออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม จัดได้สวยงามมากเลย เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่ว่าอยู่ๆแล้วจะทำได้แบบง่ายๆนะคะ ดูการจัดได้สวยงามมาก เอาเล็กผสมน้อยเข้ามาหากันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นอะไรที่สวยงาม เห็นไหมคะ นี่ ก็เป็นโซนดอกไม้ที่ดูแล้วแบบสดชื่นนะคะ เห็นไหมคะ มีลมนะคะ ตอนช่วงนี้มีลมนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมคะ ก็เป็นร้านดอกไม้ที่ เฉพาะวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดี คนก็จะเยอะเพราะว่าเป็นนักที่ท่องเที่ยวนะคะ เราจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ คนเริ่มจะทยอยเข้ามานะคะ เพราะว่าช่วงเที่ยงเนี้ยก็จะมี อะไรหลายๆอย่างเล่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารที่แบบขาย ชีสเนยนะคะ ทุกอย่างก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านเสื้อผ้ากางเกงนะคะ ก็เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็จะมีเพียบพร้อมนะคะ ก็ มีบรรยากาศที่ดูแล้วสวยงามนะคะ นี่คือตลาดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ ทุกคนก็คงจะได้เห็นวันนี้ท้องฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่รับรองว่าฝนไม่ตกค่ะ แต่ว่าคนเริ่มจะเยอะแล้วนะคะ